สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อสุขภาพและการเกษตรจากบริษัทสตาร์ซันชายค่ะ วันนี้ปุ้มก็มีโอกาสได้พบผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆจากบริษัทสตาร์ซันชายค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะชื่อกมลวรรณค่ะมาจากโคราชค่ะ
ค่ะ มาจากโคราชนะคะ มีโอกาสได้มารู้จักผลิตภัณฑ์ดีๆจากบริษัทสตาร์ซันชายคือมีคนแนะนำ
จ้ามีคนแนะนำค่ะคนที่บ้านเขาแนะนำค่ะ
ค่ะ
จ้า
เขาแนะนำให้ใช้ตัวไหนเอ่ยผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่เขาแนะนำให้ใช้
เขาแนะนำบอกให้ใช้ตัวนี้ค่ะเลดมอสบอกว่าบำรุงสายตาค่ะ
เรดมอส ก็
ทานกันทั้งบ้านเลยทั้งสามีและตัวเราสามีเป็นคนที่สายตาไม่ค่อยดีเป็นต้อเนื้อในตา เมื่อก่อนตัวหนังสือหน้าโทรทัศน์บอกมองไม่เห็นพอกินเลดมอสไป3 กล่องมองเห็นตัวหนังสือไปสอบใบขับขี่ก็ผ่านด้วยค่ะแล้วเดี๋ยวนี้กล้าขับรถแล้วเมื่อก่อนขับรถมองไม่เห็นตอนนี้ขับรถได้ทำใบขับขี่ก็ผ่านแล้วค่ะ
ในเรื่องของคุณภาพเรดมอส
ค่ะ จ้ะแล้วก็มีตัวเป่าชุนลู่อีกตัวค่ะตัวนี้สุดยอดค่ะ
ค่ะ เออ
ตัวนี้เมื่อก่อนไม่เคยรู้เลยว่าเป็นยังไงคุณปุ้มบอกว่าคุณผู้ชายทานแล้วดีจะแข็งแรงเมื่อก่อนคนที่บ้านทำงานมาก็เหนื่อยนอนอย่างเดียวพอเราสะกิดก็ พอตั้งแต่กินเป่าชุนลู่นะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องสะกิดแล้วค่ะ
นะคะในเรื่องของคุณภาพสินค้าเป่าชูลู่นี่นะคะ ช่วยในเรื่องของสมรรถภาพ ทางเพศไม่ใช่แค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวนะคะในเรื่องของโรคกระเพาะริดสีดวงโรคเกาต์เบาหวานไขมันในเส้นเลือดนะคะ เอาอยู่เลยคนที่เป็นริดสีดวงนะคะขอให้เลยขวดเดียวอีสานจะบอกว่าเซาแล้วเนี่ยนะคะแล้ว เรื่องของ
ปุ๋ย
ปุ๋ยผู้ซีล่ะคะเป็นยังไง
ค่ะผู้ซีนี่ก็ดีค่ะใช้ฉีดข้าวโพดฉีดมันก็ได้ค่ะ
เห็นว่าปีที่แล้วเจอภัยแล้ง
ค่ะ
แต่เราได้ผลผลิต
ได้ผลผลิตเยอะหน่อยค่ะของเราลงทุนไป ประมาณสัก30,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ ของพี่อะไร
ก็คือว่าหมายความว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
จะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะคือของเราลงทุน
น้อย
น้อย แต่
ได้ผลผลิตเวลามาขายแล้วได้เท่ากันกับพี่เขา
จะได้เท่ากันกับพี่เขา
ค่ะนะคะวันนี้เรียกว่าเป็นครอบครัวสตาร์ซันชายเลยใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยแล้วมีของแถมอีกเขาบอกว่าตอนแรกคุณสามี จะเป็นคนทานเหล้า
ใช่ค่ะ
ติดเหล้านะคะแล้ว คุณภรรยาบอกว่าถ้าทานเหล้าควบคู่กันไปไม่ได้ผล ก็เลยไฟบังคับเขาทานเป่าแล้วปึงปัง
ใช่
ก็ไฟบังคับว่าถ้าวันไหนไม่หยุดเหล้าก็ไม่ให้ทานเป่า วันไหนกินเหล้าก็ไม่ได้ทานเป่าชูลู่สรุปแล้วตอนนี้เป็นยังไงคะ
เลิกไปเลยค่ะไม่กินเหล้าแล้ว
เลิกเหล้าโดยปริยายเลยกลายมาเป็นทานเป่าชูลู่อย่างเดียวแล้วสุขภาพก็ดีขึ้นนะคะหลายคนในครอบครัวบอกว่าอยากให้คุณสามีสุขภาพแข็งแรงนะคะให้มาดูแลคนในครอบครัวแล้วก็มีสุขภาพที่ดี นะคะวันนี้อยากให้น้องแมวฝากบอกหลายๆคนที่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์จากบริษัทซันชาย
ก็อยากบอกให้ ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทสตาร์ซันชายค่ะของเราทุกตัวใช้แล้วเห็นผลดีค่ะ เพราะว่าของเราไม่แพงค่ะแต่คุณภาพดีค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เรียกว่าปลอดสารพิษปลอดสารเคมีนะคะถ้าเขาอยากโทรมาหาน้องแมวเบอร์อะไรคะ
ใช่ค่ะ เบอร์เธออยู่ข้างล่างเลยค่ะ
อ๋อนะคะ
ค่ะให้โทรมาตามเบอร์นี้เลยค่ะ
หรืออยากจะเป็นตัวแทนก็ติดต่อเข้ามาเลย
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแมวมากๆเลยนะคะที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆกับเรานะคะขอบคุณค่ะ